รับไม่ได้มึงเก่งนักนะ
เออกลับบ้าน
มึงกูอึดอัดไปหมดเลยอะตอนเนี้ย
ผมน้ำมาจิ้มตาไม่ไหวแล้ว
เอาเลยปะสวัสดีค่ะ
โ
โย
ย
ย
ให้มันตรงกับ character นี้ไงค่ะ เป็นเด็กฮิปฮอปไง
จังหวะแล้วเนี่ยเอาวันนี้จะมาทำอะไร
แล้ววันนี้เราจะมาสลับลุคกันกับเพื่อนๆ แต่ว่าไม่ได้สลับลุคแบบเหมือนเดิมๆที่เคยทำเพราะเราจะก๊อปปี้ลุคแบบทั้งลุคตั้งแต่หัวจรดเท้า
ก็คือทำตามที่ผู้ชมเมนบอกเราอยากให้เราทำนะคะ
ใช่
เรามาทำให้แล้ววันนี้
แต่ละคนก็คือได้เลือกลุคของเพื่อนๆไว้แล้วว่าจะแต่งเป็นลุคไหน ซึ่งอย่าง Ida จะแต่งเป็นไหน
ส่วนตู่ก็จะแต่งเป็น Ida ค่ะ
เออ
แล้วก็ไหนจะแต่งเป็นตู่นะคะ เพราะว่าใส่ชุดไอด้า
คือตอนแรกจะจับฉลากแล้วรู้สึกว่าไม่รอดเลือกเลยละกัน
เออ
จะเลือกลุคหนึ่งลุคใน
ลุค
IG ของแต่ละคนมานะคะ
ซึ่งไม่รู้ว่าแต่ละคนแต่งลุคของเพื่อนละจีเป็นยังไงอีกแล้ว เพราะว่าเราอะแต่
คนดูอะลุ้นตามนะว่าจะออกมาแต่ละคำอะเอาดีๆ
อ่า
ไม่เพราะว่าเราอะเลือกลุคของเพื่อนอะที่เป็นคนละสไตล์กับที่เราแบบไม่เคยแต่งเลยไง
อืมไปะเริ่ม
อ่ะ แล้วเราก็จะมาแต่งหน้ากันโดยการที่กูเนี่ยแหละลำบาก ความยากมันอยู่ที่อีไนเนี่ยแหละ
เอาจริงๆกูต้องมานั่งลุ้นด้วยนะว่าตัวกูเองโดยที่แต่งน้อยขนาดนั้นอะรอดไม่รอด
สันนี้ก็คือแต่งเป็นสีชมพู
คิมิโนะ
君の虜になっ。
ความยากไม่ใช่แค่แต่งเป็นตู่ soundtiss นะคะ คือกูจะต้องแต่งโทนสีที่ไม่ค่อยชินด้วยเท่าไหร่
คือไหนอ่ะจริงๆแล้วว่าคนที่เหมาะกับโทนที่มันแบบว่าอมชมอะไรเงี้ย เดี๋ยวนะลองพื้นสู้ชีวิต
สู้ชีวิตไหม
สู้ชีวิตมากอ่ะ
กูใช้แล้วกูเช็ดทุกวัน
อ้าว
อุ๊ย
เอ้า
อุ้ยกูดูเป็นคนสกปรกขึ้นมาทันทีเลย
บูลลี่อีกแล้ว
ไม่แต่กูไม่ค่อยได้ใช้
ปกติแต่งหน้ากันกี่นาทีอะ
ฮ่าไม่ถึงอ่ะ
จริงเหรอ
เร็วสุดสิบห้า
กูเท่านี้นะ แล้วก็ปาด
อืม
แล้วก็แก้ม แล้วก็ปาด
มึง
นานสะบัด
หน้ากูดีขึ้นเยอะจริง หลังจากไปดรแบงค์รอบนั้น
อ่ะอ่ะ tie-in
tie-in ดรแบงค์หนึ่ง คือแบบตอนก่อนหน้านี้ Ida แบบสิวหนักมากทุกคน แต่ตอนเนี้ยหน้ามันดีขึ้นเยอะมากขนาดไปแบบเลเซอร์แค่ครั้งเดียวเองนะคะ
อันนี้ทำอะไรบ้างอะ
เลเซอร์กับฉายแสง
ได้กดสิวได้ปะ
สุดที่ไปอะ
กดกดกด
กดแล้วก็ฉายแสงสีฟ้าใช่ไหมดีมากอันนั้นอะ
ใช่ ดีมากจริง เอาจริง ๆ นี่ทำแค่ครั้งเดียวแต่ว่าเห็นผลแบบ 300%สิวเม็ดเม็ดไม่ขึ้นแล้วว่าตอนเนี้ยเหลือแค่รอย
อืม
แล้วก็แบบเป็นสิวอุดตันเฉยๆ แต่งหน้าเป็นในก็คือ
ไม่แต่ง
ไม่แต่ง ตอนแรกไนไม่ลงรองพื้น แต่ว่าด้าขอลงหน่อย
ไม่จริง ๆ มันมีลุคอื่นที่กูแต่งแต่มึงไม่เลือก
แต่กูเลือกกูเลือกลุคที่มึงไม่แต่ง กูไม่เคยใส่สูทไงแล้วก็เลยอยากลองเป็นไนท์ที่แบบใส่สูทแล้วก็ oversize สะบัดอีด้าใส่เป็นเดรสนั่นน่ะ
ผูกไท
แน่นอน เพราะกูยัง oversize เลยตัวกูเอง
จริง ใครมีแป้งฝุ่นมั้ยมีแป้งกับไอ้นี่ปะ
กูชอบกูก็ลืมไปแล้วนะเนี่ย
มีอันเล็กๆอ่ะ
มึง
มีอันเท่านี้
กูจะเล่าให้ฟังอีตู่มา video call มามันก็แบบ
มีอันเท่านี้อะตู่
มันก็บอกว่า
ไม่เป็นไร
ทำไมอ่ะ
มัน มัน
มันเป็นแป้งนะ
มึงสนใจมันก่อนก็ได้
ทุกวันนี้กูต้องเป็นอย่างเงี้ยพวกมึงเอาแต่พูดอะแต่ไม่ฟังกันอะ
บอกว่าอีเนยเขาโทรมาแล้วกูก็นึกว่ามีเรื่องอะไรเปล่าโทรมาขายของเป็นผ้าที่กูชอบเอามาผูกเพราะว่าบอกมึงกูเห็นว่ามันเหมือนมึงปกติมึงซื้อเท่าไหร่กูบอกว่ากูซื้อผืนละ35 บาท มันบอกว่าขอขาย 50 ได้ไหม
ตอนแรกกูจะขายมึงแปดสิบด้วย แต่ว่ามึงบอกว่ามึงซื้อสามสิบห้า
นี่อันนี้คือเลือก blush on มาแบบให้มีความเป็น Ida ที่สุด
อุ้ยน่ารัก
E2D ก็ตอนทุกคนต้องมีรุ่นนี้
ใช่ น่ารักมาก
แม่งแบรนด์เขียวเนี่ย <laughs> มันแอบเบลอรูขุมขนไปนิดนึง
อ๋อ แล้วบวกกับกูกินยาไอ้นี่ด้วย อาหารเสริมแบบต่อเนื่องที่สุดแล้วไปด็อกเตอร์แบงก์อะก็เลยแบบ
อืม อยู่ดีๆก็กลับมาเรื่องนี้
ไม่ไม่กูอยากคุย
ตาลองพื้น
ขอโทษนะ ให้อภัยหน่อย
ห้ามด่าไอด้าห้านาที
สั่นเนาะ
เออ ขอ ห้ามด่าไอด้า ขอจ่ายห้าสิบบาทค่ะ
เหมาไปเลยร้อยหนึ่งทั้งชั่วโมงทำอะไรต่อ
เออ กูกำลังจะเขียนคิ้ว
กูต้องเขียนคิ้ว
กูไม่เขียนคิ้วใช่ปะของมึงอะ
ใช่ ปัดเอาปัด
ปัดเอาปัดเอา
ไม่ได้ปัดแบบมาสคาร่าด้วยนะ ปัดแค่อันเนี้ย
สู้ๆนะมึง
หลังจากนี้ห้านาทีทุกคนห้ามพูดคำหยาบห้านาทีนะคะหนึ่งสองสาม
ดิฉัน
คุณเนด้าค่ะ
ค่ะ ดิฉันจะใกล้เสร็จแล้วจวนจะเสร็จแล้วอุ๊ย
อยากลงคิว
จวน
จวนจะเสร็จแล้ว
จวนแล้วหนึ่ง
เออ
แค่ไม่ให้พูดคำหยาบป้าไม่ได้ให้พูดขนาดนั้น
ทาอ่อนๆนะคะบีบสีผสม
อันนี้คือกูเสร็จแล้ว อันนี้คือกู
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ทำไมคุณเรด้าถึงพูดจาหยาบคายขนาดนี้ล่ะคะ
นั่นน่ะสิคะ
ดิฉันเผลอเลย
รับไม่ได้เลยอะค่ะ
ไม่พูดดีกว่า
น่าสงสารเขานะคะ
แล้วก็ห้านาทีนี้จะเป็นห้านาทีที่เงียบกันไปเลยนะคะ
I'm OMW. OMW. On my way to you.
คุณเนด้าสีตาอย่างนี้ถูกไหมคะ
ใช่เลยค่ะ ตรงเป๊ะถูกใจจัง
อุ๊ยอยากกันคิ้วมากเลยค่ะ วันนี้ใครกันให้หน่อยได้ไหมคะ
เอ่ยชื่อเลยเชื่อเถอะ คุณไนท์ได้ปัดมาสคาร่าไหมคะลุคนั้น
ไม่ได้ปัดค่ะปัด
ขอปัดได้ไหมอยากปัดจังเลย
เฮ้ย มันก็จะไม่เหมือนกันนะคะคุณไอด้า
โอเคเนี่ยเสร็จแล้วจริงๆ เหลือปัด
แต่อะไรก็
เหลือแค่ปัดแก้ม แล้วก็
ไม่
ปาก
ทาปาก
เหลืออะไรรู้เปล่าเหลือเกลี่ยค่ะ
เกี่ย
อ๋อ ไม่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพิ่งลงเพิ่มไปเพราะว่ารอยค่อนข้างจะเข้มไงคะไม่กล้าเอ่ยปากออกมาเลยตอนเนี้ย
แล้วอันนี้กินอะไรนะยังไงคะ
อันนี้จริงๆเรามีคลิปที่แบบว่าเห็นชัดๆ ด้วยค่ะคุณไนท์
ดีแล้วที่อีกลุคนึงใส่ชุดไม่ได้ค่ะ เพราะอันนั้น smoky eye
เอาให้ดูนะ หาก่อน
ขอ
เนี่ยทำแบบ
โทนที่ใฝ่ฝัน
บอกให้ปัดเบาๆ
จิ้มแรงไปแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไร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 
แรงจริงค่ะคุณไอด้าคุณไอด้าจะขนาดนี้ไม่ได้นะคะ
ปัด ไหนเราต้องปัดทับจมูกไปด้วย
ปัดทับจมูกขอเกลี่ยอันเก่าก่อน
ได้
นี่
โอ้พยายามคัดเบ้ายาวๆ
ใช่ค่ะ
กูก็คือต้องคัด
เออไอ แม่งอึดอัดโว้ย
ยากจัง
สู้ๆนะคะคุณดิ <laughs> หันไปแบบโชยอะ
แค่นี้จริง ๆ ใช่ปะไหนอะ
เออ
ของมึงก็แค่นี้ใช่ไหม
ใช่
ไงต่อ ไงต่อ
ใต้ตาต้องเข้มกว่านี้เอ็นดูอะไม่เคยเห็นอีในทาตาสีนี้จริง
ไม่ชอบครับคุณงับงับ
ไม่เคยแต่งแบบเรียกเรียกอันนี้อย่างนี้
งับงับ
งับร้องเพลงอยู่
เอ็นดูอะแต่งหน้าอ่อนมากอะ
ตรงตาเอากดดันเลย
ชาวติดเร็วๆหน่อยชาวติดช้า
มันยากนะรู้ไหม
มึงอย่าเพิ่งถอดใจ มึงอย่าเพิ่งถอดใจมันใกล้แล้วมึง
สู้เขาส่วนกูไม่มีใครช่วยกูได้ถ้าชุดมันแตกขึ้นมากู
ทำไมอะ
เฮียกูขอไปกินตรงนู้นก่อน
ขอโทษด้วยจริงๆ ถ้าชุด เขาไม่เกลียดอะไรนะแล้วด้านข้างคือน่ากลัวมากเหมือนผีหลายตัว
สู้ เป็นไปได้ เป็นไปได้ ตอกย้ำเชื่อมั่นไว้ใจลงมือทำ
ๆเก่งมาก
อ่าเอ้ย ได้
อืมมึงรู้ไหมกูกรีดอายครั้งแรกก็คือดูคลิปมึงตอนเด็กๆวะ
ขรุขระนิดหน่อยแต่ว่าออกมาดีมา
มาต่อ
แต่ขนตาปัดมาสคาร่า
ตากดตาปัด
ติดไม้ด้วยนะ
วางไว้ตรงนี้ตลอดเลย
ลองเป็นกูดิเอียโดนด่าสะบัดเลย
เข้าใจว่าว่าคนมันเพิ่งทำความผิดอะมันจะไม่ค่อยโดนด่า
อ่า
แต่ถ้าคนที่ทำความผิดซ้ำๆอะมันจะรู้สึกว่าต้องด่าบ่อยๆไม่
อ๋อ บ่อยๆถามว่าพัฒนาไหม ไม่
อุ้ยก็รู้ตัว
ล่าสุดเมื่อวานอีด้ามากินเหล้าที่บ้านใช่ไหมทำตัวดีไม่เมาเกิน ไม่อ้วกไม่ทำแก้วแตกไม่อะไรเลย
สวยเลยเหรอ นี่นี่อ๋อมีตัวนี้แล้ว
พอกำลังจะกลับบ้านปุ๊บอ่ะหากระเป๋าไม่เจอไม่เท่าไหร่ลงมาเจอข้างล่างเสร็จปุ๊บเปิดกระเป๋าปุ๊บเอาลิปสติกออกมา ลิปสติกหล่นลงไปในพรมของกู ซึ่งเป็นจุดสองจุด แล้วหน้า Ida อยู่อย่างเงี้ยช็อกแบบอยู่อย่างเงี้ยมึงประมาณ 3 นาทีอะแล้วผู้ชายปริศนาก็ยืนช็อก
ไฮไลน์ สกายไฮ ผู้ชายปริศนา
ไอ้ด้ายังไม่เปิดตัวในนี้ไง แต่เปิดตัวทุกช่องทางนะ แต่ในนี้ยังไม่เปิดตัวชายชุดดำก็คือยืนแบบไว้อะไรแบบเหนื่อยใจคือแบบกูจะได้กลับบ้านอยู่แล้วอะ
กูก็เลยวิ่งไปเอา cleansing มาล้าง
แล้วก็พยายามถูๆให้อีพี่
อุ้ยอุ้ยจิ้มตาตัวเอง
อุ้ยไม่ใช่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 ผู้ชาย
เฮ้ย
ชายชุดด
ปริศนา ผู้ชายปริศนาก็คือแบบยืนมองอะไรไอ้ดาวพูดว่าแบบก็หนูไม่ค่อยมีสติไงพี่อีผู้ชายปริศนาคือแบบเออก็มีบ้างสติอะ
ำแก้มปากใช่เปล่า
ใช่
อ๋ออุ้ยอ๋อ
เออเออ
อ่ากูนึกว่าคน
เป็นลำเลยตาลิกิปัส
อ่าอ่า
แก้มนี่มันแดงอยู่แล้วหรือว่าอะไรวะเนี่ยแก้มกูทำไมมันชมพูขนาดนี้
ตอนนี้มึงเหมือนกวนอู
แหมไอหลังกล้องมึงเก่งนักนะ ตาปกติไปเลยเนาะ
ใช่
เธอหน้าตา
รอด สวย
โอเคไปไปเปลี่ยนชุด
เมคอัพแล้ว
ไม่แต่ว่ากูเพิ่งเห็น
มันมีสองอันไงก็เลยเอานี้ติดกระเป๋าไว้ อีกอันหนึ่งไว้ที่ห้อง
มึงใช้เล็บจิกมันหนักมากเลย
กูขอทา
อินเสิร์ตหน่อยเหอะ ขอร้องเลย
อุ๊ย อะไรอ่ะ
มึงรู้ป่ะตอนเนี้ยคือฟองน้ำไม่สามารถซับอะไรได้อีกแล้วอะคือฟองน้ำตันนะมึงเข้าใจปะ
เออทำไมมันถึงเป็นอย่างเงี้ย
มึงจิกไงแล้วมึงอะไรเนี่ยมันก็โดนรองพื้นแบบมาแล้วหลายร้อยวันนะมึง
เล็บกูเหรอ
อุ้ย
อุ๊ย
พูดซะน่ากลัวเลย
หลายร้อยวันนะมึง
พูดละ
get ปะ
อืมทิ้งเหอะ
เสร็จแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปแปลงร่างเปลี่ยนชุดกันมาดูกันว่าชุดตู่จะคับแค่ไหนไปจ้ะ
OMW, on my way to you. Good at what I do. I'm OMW. Watch me walk away, putting myself on display. One, two, three a day. I'm on my way, on my way. I'ma have you on tiptoes, watching my diamond afterglow. I know you wanna take me home. I'm on my way, on my way. OMW, on my way to you. Good at what I do. I'm OMW. OMW, on my way to you. Good at what I do. I'm OMW. On my way, on my way.
ไอ้นั่นเหมือนโดนยิงแล้วทุกอย่างย่อส่วนลงมา
เคยโอ้ ผมมันก็เหมือนกูอยู่เหมือนกันนะเอาจริงๆแล้วอะ
ผมตรงเนี้ยมันเหมาะกับอยู่บนหน้ามึง ไม่ได้เหมาะกับอยู่บนหน้ากู อาจจะไม่ได้เหมาะกับวิกทรงนี้หรือเปล่า
อันนี้คือวิกกูโป่งหรือว่าหัวมึงโป่ง
หัวมันโป่ง
อ๋อหัวมึงโป่ง
ผีเหล็กไฟปะ
เอาอีกแล้ว ไอ้ได้ยังไม่ได้ผูกเนคไทเนคผูกเลย
อ่าให้แล้ว
เออ
มึงกูอึดอัดไปหมดเลยอะตอนเนี้ยกูคำแมวท้องตลอดเวลา
ลงมายังอ่ะมันลงมายัง
เอาปลายมันลงล่างข้างใหญ่พาดข้างเล็ก
ภาพอย่างนี้อย่างนี้ปะ
เอาไม่ไม่ต้องปัดไม่ต้องปัด
มึงก็ไม่ต้องปัดดิปัด
เออ
ภาพอย่างนี้
ข้างตรงๆเออ
อ่า
สวยอะ
พี่เราสอนถูกใช่ปะ
พี่ออนมันมันกลับด้านวะ
พี่ออนสอนถูก
มันกลับด้านปะ
เดี๋ยวทำให้ดูทำให้ดูรอบหนึ่งแล้วมึงค่อยทำเอง
ทำบนบนตัวกูเลยได้
เขาต้องใช้
ไม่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 จะทำบนตัวกู
ไหม ทำไมหรอ ทำไมถึงต้องกลั่นแกล้งกัน
เดี๋ยวมี
นี่แหละค่ะคือการผูกเนคไทนะคะ
ถอดแล้วก็มาใส่เลยได้ปะเอ้อกลับบ้าน
มึงแต่งหน้าง่ายสุดแล้ววันนี้มึงก็ต้องทำ
เฮ้ยโอเค มา I can do it
ไม่ดึงดึงข้างยาวเยอะ
อ่ะ
อ่า
อ่า
อ่ะ แล้วก็มาอย่างนี้ ฝั่งนี้
อ่า ใช่
อ่า
อ่า
อ่าอ่า
อ่า
พยายามจับด้านล่าง อย่าจับข้างบน
เออ
มันก็ยังเฮี้ยอยู่ดีนะ
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ละ
เก่งมากไอ้ด้ามึงเหมือนนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องเข้าไปอีก
เหมือนคนทำชุดในเรื่อง Incredible
เธอ
ที่แบบผมสั้นๆ แล้วก็เดินอย่างเงี้ย
Don't ask me to do it again, darling. My rates are far too.
ได้อยู่ดีกว่ารอบแรกอะ
อืมอืม เออโอเค
เก่งมาก
อ่ะ
เรียบร้อยแล้วทุกคนเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเราควรเป็นตัวของตัวเอง
ไม่เราสามคนอย่าพยายามสลับกันเลย
ให้ทุกคนมารีวิวชุดกันก่อนดีกว่า รีวิวทุกอย่างเมื่อเวลาที่เปลี่ยนไปเป็นเพื่อนแล้วรู้สึกว่ายังไง
เออ ผมรู้สึกว่าไม่ต่างมากเพราะจริงๆ แล้วลุคที่เลือกมาจากตู่ก็คือตู่ใส่วิกอยู่แล้วด้วย
เออใช่
การแต่งหน้าก็คือลดความสามารถของตู่ลงมา อยู่บนใบหน้าก็อาจจะรู้สึกว่าถ้าต้องใช้ชีวิตจริง อาจจะต้องเผื่อเวลาสักสามชั่วโมง ก่อนออกจากบ้าน
เอ้ยกูแต่งหน้าหนักขนาดนั้นเลยเหรอ
เพราะความสามารถ ไม่ความสามารถต่ำต้อยมากเลยไงแล้วก็ชุดก็ก็ไม่ยากเท่าไหร่แต่ก็ไม่ง่าย
ตุกอะไหนอะถ้าสลับลุคกันจะยากนิดนึง เพราะว่ามันมีความแบบใกล้เคียงกันอยู่แบบนิดนึง
อืมอืมใช่
และอะไรที่ไม่ใกล้เคียงกันเลยก็คือสุดโต่งไปเลย
ถ้าในต้องมาแต่งแต่งตัวโปโปก็คือไม่ได้เลย
ไม่ได้มัน
คลิปนี้ติดเหลือง
<laughs> ทุกคนจะไม่ได้ดูกัน
อ่ะ
ทำไมหรอ
กูเหนื่อยที่จะคำแมวมากมึงใช้ชีวิตอยู่กับชุดนี้ได้ยังไงวะ
ปกติ
ไม่และคือมันเป็นคนขี้หนาว แต่ก็ยังจะแต่งตัวแบบนี้
แต่งตัวเบาที่สุด
อดทนใช้ อดทนไปแล้วให้มือเย็นๆ เหมือนคนจะตาย
ไม่ มึงไม่เคยอดทน
มึงบ่นทุกรอบแล้วก็ขอลดแอร์แล้วคนอื่นก็ร้อน
ใช่ค่ะ
ก็คือชุดนี้นะคะ พูดเลยว่า หายใจไม่ออก หนึ่งคือ colorful มากแล้วก็เล็กมาก เป็นชุดเดียวของไอด้าที่ยัดได้ก็เลยต้องเลือกชุดนี้เพราะมันยืดใช้ชีวิตยากดีรู้สึกเย็นตลอดเวลา แล้วก็รู้สึกว่าเป็นการแต่งตัวที่ต้องแบบเหมือนอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาต้องเขมวแล้วก็ต้องนั่งแบบเนี้ยต้องระวังตัวเองตลอดเวลาเพราะว่าปกติจะเป็นคนนั่งอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
เออ
ตอนนี้ก็คือต้องนั่งอย่างเงี้ย
นั่งหันข้างเฉียง
ใช่ต้องหันเฉียงแล้วก็แบบ
อ่าแล้วมีผ้า ผ้าปิด
ไอดอล
เฮ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
อ่ะ
นี่ล่ะ
อ่ะเยอ
อันนี้เลยอันนี้เลย
เอ้ยตัดออก
ะ
ไม่ตัด
แต่ว่าสิ่งที่เหมือนมากที่สุดคือคนดำนะ
ใช่
ใช่ ถูกต้องเลยคนดำ
เฮ้ยมึงคือคนนะหมอ
อืม
ไอ้ไม่
ไม่อ๋อไม่กูเป็นตูเป็นตูดิ
มึงเป็นกูมึงคนดำมากปะมันน่าเกลียดอะมึง
มึงสวยที่สุดจริง ๆ แล้วไม่มีใครสวยกว่ามึงตรงนี้
เออใช่ปะเอ้ยมึงกูหิวน้ำอ่ะ
อืม
ถ้าเป็นไงก็
เออ ต้องแกะให้ด้วย
ก็แขด้วย
มึงกูแกะไม่ออก
แล้วแล้วอีตู่จะต้องลุ้นว่าปากมึงจะเป็นยังไงต่อ
ใช่ กูต้องนั่งจ้องปากมึง
ต้องพูดรวบคำเดี๋ยวนี้เขาชอบพูดรวบคำ
เอ้ยน้ำน้ำนะแกเราเรียกว่าหนึ่มน้ำไม่ใช่ดื่มน้ำต้องเป็นหนึ่มน้ำ
เรื่องดื่มน้ำ
ไม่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 
แต่อีตู่ต้องหยุด มึงค่อยๆพูด
กูว่าตอนนี้แกล้งมึงสุดเลย
จริง
ต่อไปเดี๋ยวเชิญ
โอ๊ย
ต้องโหดมา
เดี๋ยวมึง
ขอเชิญ
ขอแว่นด้วยได้ปะ
เอาเป็นไปมันใส่
ขอเชิญ
เธอเหมือนได้
หน้ามึงเหมือนอยู่แล้วด้วยปะวะ
ขอรูปเปรียบเทียบหน่อยนะ
ขอขอ
มึงแล้วกูเห็นด้านข้างอ่ะทำไม
อ่าปาก
ปากมึงถึงออกมาได้ขนาดนั้นอ่ะ
กูเห็นด้านหน้าปากแม่งบิดออกไปอย่างนั้นอย่างเงี้ย
ปากกูทำไมหรอ
อ่ะทำไม
ทำไมอ่ะ คนปกติเขาปากไม่เป็นอย่างนี้หรอ
ตกใจอ่ะ อยู่ในข้างตกใจแบบเฮ้ยมึงเก่งมากอ่ะ ปากบนมึงออกมาเยอะมากจริง
อุ้ยมึงเหมือนมากเลย เนี่ยแหละภาพหน้าปก
เยี่ยมมากหน้าปกอ่ะรีวิวเร็วรีวิว
จริงๆก็ดีแหละแต่ว่าควรซื้อไซส์ให้มันเหมาะกับสัดส่วนเราไง
อืม
อ่า
แบบนี้ไม่เคยแต่งตัวอะไรแบบนี้มันดูแบบมันปิดทุกสัดส่วนไปหมดเลยอะ
ไม่ชินเลยอะกับการที่ Ida ปิดมิดทุกอย่างเหลือแค่หน้า
มึงมันทำให้รู้ว่าอย่าตัดผมตรงนี้ <laughs> ไว้ผมยาวแล้วกกผมสีต่อไปเถอะอย่างเงี้ยเออ
ผมดำก็สวยออกขาวเลย
เออน่ารักจะตาย
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
น่ารักออกดูเป็นเด็กเรียบร้อย
ดูเป็นนักวิทยาศาสตร์
สติเฟื่อง
เหนื่อยวะ
เฮ้ยเหนื่อยอ่ะ กูเชื่ออย่างหนึ่งว่าพวกเราเป็นตัวของตัวเองมันคือ มันคือที่สุดแล้ว
ใครชอบเราลุคไหนไหมในตอนนี้ ยังมีใครชอบไหม
ยังมีใครชอบไหม
หรือว่าเราเป็นตัวเองดีที่สุดแล้ว เราไม่ต้องรอให้ทุกคนมาบอกเลยตอนนี้ เรารู้ตัว
ไม่มึงอะไม่เท่าไหร่พวกกูสองคนอะตอนเนี้ย
อ๋อใช่จริงๆ สำหรับใครที่ชอบเราสามคนตอนนี้ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เราจะพยายามมาให้ทุกอาทิตย์แล้วตอนนี้
กระดิ่ง
เราไปกันเถอะเฮียผมน้ำมาจิ้มตาไม่ไหวแล้ว
โอเค ลืมกดกระดิ่งกิ้ง
แล้วก็ใครที่อยากให้เราทำอะไรกันอีกสามารถเมนบอกเรามาได้เลยนะคะ เพราะว่า nicnnice ก็คอยตอบแล้วก็คอยดูอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ไปเหอะเพราะว่า
อยากถอดวิก
กูอยากเลิกเขมวพุงแล้ว
โอเค
หายใจไม่ออก
สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ
ไป